7:29 นาทีนะครับมีกิจกรรมสำคัญน่าสนใจมาเชิญชวนบอกกล่าวท่านผู้ชมนะครับกับเรื่องเล่าเช้านี้ นี่คือผ้าไหมและสินค้าดีกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นจังหวัดสำคัญในภาคอีสาน มีงานมหกรรมผ้าไหมแพรวาและสินค้าดีกาฬสินธุ์ระหว่างวันนี้นะครับ27 ถึง 30 มิถุนายนก็คือถึงวันจันทร์เลยนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์จัดขึ้นที่ JJMall จตุจักรตลาดนัดติดแอร์อีกครั้งหนึ่งซึ่งได้รับการตอบรับด้วยดีเสมอมา กับการที่เอาของดีของจังหวัดนั้นๆรอบนี้เป็นกาฬสินธุ์ ซึ่งนี่แหละครับท่านผู้ชมของดีเยอะนะครับ ตั้งแต่ผลิตภัณฑ์โอท็อป5ดาวคุณภาพส่งออกของกาฬสินธุ์เอามาโชว์ด้วยเอามาจำหน่ายด้วยให้คนกทมได้ไปดูและไปสนับสนุน โดยเฉพาะผ้าไหมแพรวา
สุดยอดแห่งผ้าไหมนะคะสวยงามจนได้รับการยอมรับว่าเป็นราชินีแห่งผ้าไหม นอกจากนี้ยังมีข้าวเขาวงซึ่งมีที่เดียวที่กาฬสินธุ์ค่ะเป็นข้าวที่ชนะเลิศการประกวดข้าวในระดับประเทศนะคะเป็นข้าวที่มีแคลเซียมสูงเมื่อเปรียบเทียบกับข้าวพันธุ์อื่นๆนี่ข้าวเหนียวเขาวงกาฬสินธุ์มีกุนเชียงสดแบบไม่มีแป้ง
อ๋อแคลเซียมสูงนะฮะ จริงหรือเปล่าสำคัญมากเลย
ไส้กรอกปลากาฬสินธุ์เพื่อสุขภาพค่ะเป็นบอกว่าเป็นไส้กรอกสไตล์เยอรมันที่ทำจากเนื้อปลาล้วนๆไม่มีปนแป้ง ข้าวหอมมะลิอินทรีย์ข้าวปลอดสารพิษบรรจุจากโรงสีข้าวพระราชทานนะคะนอกจากนี้ยังมีสินค้าอื่นๆอีกมากมายหมูทุบปลาร้าบองไส้กรอกอีสานอนามัยย่างอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ข้าวหอมมะลิอินทรีย์ นี่ครับ
ผลิตภัณฑ์อินทรีย์ก็ไปกันเยอะเลยนะคะผักออร์แกนิกเครื่องจักสานแจ่วบองผ้าฝ้ายสมุนไพรกระเป๋าทำจากผ้าไหมแล้วก็อื่นๆอีกมากมาย
นี่ครับท่านผู้ชมฮะ นี่คือผ้าไหมแพรวาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งานนี้เนี่ยนะครับสาธิตการทอผ้าไหมแพรวาแบบดั้งเดิม การสาวไหมจากชาวบ้านภูไทยซึ่งทำสืบต่อกันไปเป็นร้อยปี แล้วก็ยังมีการแสดงพื้นบ้านจากชาวภูไทยด้วยนะครับ งานนี้นอกจากการเปิดให้คนกรุงเทพปริมณฑลทั่วไปถือว่ามาเป็นลูกค้ามาพบผู้ผลิตคนทำโดยตรง ที่สำคัญกว่านั้นอย่างที่เราเคยบอกนะครับว่าเป็นวันเจรจาธุรกิจเพื่อให้ผู้บริโภคหรือตัวแทนจัดจำหน่ายติดต่อธุรกิจการค้าโดยตรงจากผู้ผลิตจากจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นงานไปดูกันได้เลย ที่ JJMall ตลาดนัดจตุจักรติดแอร์นะครับน้องไบรท์ฮะ
ไปได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันจันทร์ที่ 30 มิถุนายนเลยนะคะสำหรับมหกรรมผ้าไหมแพรวาและสินค้าดีกาฬสินธุ์
นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะ สวยงามนะฮะ
ค่ะนี่
นี่ ผมชอบอันนี้มากเลย ข้าวหาง ข้าวกล้องงอกหอมมะลิออร์แกนิกนี่เห็นไหมฮะ
<laughs> โห
นี่
อุดมไปด้วยประโยชน์
นี่ครับ
และเป็นออร์แกนิกด้วยนะคะ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตซื้อเอาไว้จำนวนหนึ่งเอาไว้หุงกินที่นี่ตอนเช้า
ใช่เดี๋ยวนี้เราหุงข้าวกันที่นี่ <laughs> บอกคุณผู้ชม
นี่ฮะ ชอบมาก
ตรงๆ
แต่เชิญได้เลยนะครับที่ JJMall ตลาดนัดจตุจักรติดแอร์นะครับไปให้กำลังใจคนกาฬสินธุ์
ค่ะ ใช่
นอกเหนือจากการไปดูของดีของกาฬสินธุ์เนี่ยน้องไบรท์
แล้วก็ขอบคุณชาวบ้านด้วยนะคะฝากผ้าไหมแพรวามาให้เรา
ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะเป็นผ้าไหมนาโน
ฮะ เสร็จสับว่า